ใช่หรอ เรากำลังไป จุดนัดพบ สร้างฝายชะลอน้ำค่ะ
ตอนนี้นะคะกำลังจะไปสร้างฝายค่ะ ต้องนั่งรถไปอีก 30 กิโลเมตรหรือเปล่าก็ไม่รู้ เจาะจงเป็นชั้นถูกไหมคะ รู้สึกตอนนี้นะคะ เหมือนอยู่ในที่แบบว่าอัดแน่นมากเต็มไปด้วยผู้คนมากมาย แล้วก็ลบสรรพสิ่งกีดขวางอันตรายใดอยู่บนรถคันนี้คันเดียว
ขอพรไหมเนี่ย
นี่เดินไม่ไปเลย เรามาทำอะไรกันที่นี่คะเนี่ย
ตอนนี้เราถึงแล้วไว้แต่แล้ว
ว้าย
ใครมือว่างเดินเข้าไปคนหนู
พอแล้วค่ะ เรากำลังจะไปขุดดินกัน
วันนี้เรามาสร้างฝายค่ะ แต่เสียใจที่ไม่ได้อยู่ทีมเดียวกัน เราเป็นทีมแพ้เราเลยต้องมาอยู่คนเดียว แล้วแบบวันนี้ก็ไม่ได้เตรียมเครื่องในมาด้วย เสียใจมากเลย เล่นได้แค่นี้
ไม่เปียกเลยค่ะ
ของไม้ลงมาเนี่ยนะ เรื่อยหนึ่งแล้วก็ มีด เดี๋ยวมีความนั่นดินให้เขาต้นไม้นะ แล้วพวกเก๋พวกล้างน้ำมาเขาขึ้นเก็บ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเดินทีเดียว
ล้างน้ำ
ตัวใหญ่
ไม่ได้เล่นน้ำค่ะทำงานอยู่ ลอยมาทำงานหนักมากเลยเหงื่อท่วมตัว
ตรงนี้มันเป็นก้อนหินก้อนใหญ่
ตอนนี้เราทำการ แรงไหม
โอเค ไม่ได้
ไม่มีแผลเป็นค่ะ แหวนเป็น แหวนบี้ไปแล้ว แหวนที่พ่อให้มา5-6 ปีบี้ไปแล้ว
อยากให้
ชันใช่ไหม
มันน่าเนอะ
1 2 3 1 2 3
เป็นไงบ้างวะ หน้าไม่มีน้ำมูกเลย หน้าเป็นไงบ้างหรอ ไม่เหี้ย เหมือนอพยพอะ